ChatGPT ทำนายผลการแข่งขัน VNL 2025 สนามที่ 2 ของประเทศไทยดังนี้ 1. ไทยพบญี่ปุ่น ความเป็นไปได้โอกาสแพ้สูง ญี่ปุ่นเล่นเร็ว เกมรุกหลากหลาย การบล็อกเหนียวแน่น ทำนายสกอร์ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต คะแนน 18-25 21-25 และ 17-25 2. ไทยพบอิตาลี ความเป็นไปได้โอกาสแพ้สูง อิตาลีมีผู้เล่นระดับโลกอย่างอีกัวนู บล็อกแข็งเสิร์ฟแรง ทำนายสกอร์ไทยแพ้อิตาลี 1-3 เซต คะแนน 16-25 25-23 19-25 และ 18-25 ไทยอาจชิงได้ 1 เซตจากการขัดจังหวะหรือการบุกเร็ว 3. ไทยพบเช็กเกียความเป็นไปได้มีโอกาสชนะ เช็กเกียยังใหม่ใน VNL 2025 มีรูปร่างดีแต่ประสบการณ์น้อย ทำนายสกอร์ไทยชนะเช็กเกีย 3-1 เซต คะแนน 25-20 25-22 21-25 และ 25-19 เกมนี้ควรเป็นแมตช์ที่ไทยต้องชนะ 4. ไทยพบบัลแกเรีย ความเป็นไปได้คู่คี่ที่สุดใน 4 นัด บัลแกเรียมีพลังรุกดีแต่รับไม่แน่น ไทยน่าจะพอสู้ได้ด้วยการเล่นเร็ว ทำนายสกอร์ไทยชนะบัลแกเรีย 3-2 เซต คะแนน 22-25 25-18 21-25 25-22 และ 15-12 จะเป็นเกมที่ตึงเครียดต้องอาศัยความนิ่งและการจัดตัวสำรองตัวหลักให้แม่น แต่นี่เป็นเพียงการวิเคราะห์จาก ChatGPT เท่านั้น ผลการแข่งขันจริงจะออกมาเป็นอย่างไร ต้องติดตามเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยกันอีกครั้ง ความคิดเห็นนี้บอกว่าดีครับทำนายแบบนี้เป็นการคาดการณ์แต่ถ้าทีมโค้ชอ่านน่าจะต้องกระตุ้นให้นักกีฬาฮึกเหิมยิ่งขึ้น อย่ากดดันตัวเองเกินไป ผมก็วิเคราะห์แบบนี้แหละครับ เจอญี่ปุ่นอิตาลีจัดเด็กใหม่ผสมเก๋าเพื่อหาความลงตัวให้เยอะที่สุด แพ้ยอมรับได้ แต่ถ้าได้เซตมาคือกำไร พลิกล็อกช็อกโลกชนะคืออภิมหากำไร ความสำคัญสุดๆอยู่ที่นัดเจอบัลแกเรีย เช็คต้องชนะเท่านั้น ไทยมีโอกาสรอดตกชั้นชัวร์และเชื่อว่าโค้ชนักกีฬาก็มองแบบนี้เช่นกัน รอเชียร์ครับกำลังใจต้องให้นักกีฬาเต็มที่ครับ ด้วยสรีระที่พอๆกัน การรุกการบล็อกน่าจะไม่เป็นรองที่เห็นนอกจากเหนียวแน่นของญี่ปุ่น คือการเสิร์ฟที่ดีมากๆ แต่หากไทยเปิดบอลแรกได้ดี เกมรุกหลากหลาย จะทำงานทันที งานนี้ที่ว่าจะทุบไทยง่ายๆ ใครว่างั้นก็เชิญ แต่ขอเป็นหนึ่งคนที่หวังลึกๆว่าไม่แน่กำแพงจีนยังพังคลืนมาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเดาว่าโค้ชออสจะใช้ผู้เล่นชุดที่เอาชนะฝรั่งเศส เพราะทุกคนเล่นเข้ากันได้ดีแล้ว แล้วถ้าเล่นดีชัชชุออนก็ไม่ได้ลงสนามอด top score แน่นอนครับ ผลคำทำนายน่าจะเป็นจริง รับเสิร์ฟสวยๆก็มีโอกาสบุกลิฟกับเซตใครไม่เข้าฟอร์มก็ควรพัก ชมแนวรับญี่ปุ่นลิเบโร่เขาขุดขึ้นมาได้ 80% สมัยโคจิมะที่เร็วและพุ่งรับเราน่าจะศึกษานี่แหละวอลเลย์บอลที่คนไม่ค่อยให้ MVP เท่าไหร่เลย คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ